สวัสดีครับคุณผู้ชม ขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการ คนเปลี่ยนโลก รายการที่สร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจ ที่จะปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองและโลกใบนี้ และวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักสถานที่แห่งการเรียนรู้ เป็นศูนย์ที่เปิดเป็นพื้นที่แสดงแนวคิด และทฤษฎีการพัฒนาในด้านต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 กับผู้ชายคนหนึ่งที่พบว่าการทำงานประจำไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง แต่การเดินตามแนวพระราชดำรัสในการใช้ชีวิตแบบพอเพียง เรียบง่าย พึ่งพาตนเองได้ และรู้จักแบ่งปันต่างหาก ที่เป็นความสุขแท้และยั่งยืน อะไรทำให้บุคคลท่านนี้ได้คิดและเปลี่ยนทางเดินชีวิตในที่สุด เราไปทำความรู้จักกับคนเปลี่ยนโลกท่านนี้พร้อมๆกันเลยครับ
ผมชื่อปัญญาปุลิเวคินฮะปัจจุบันผมเป็นผู้อำนวยการศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติจังหวัดนครนายกครับ
อาจารย์เรียนจบอะไรจากที่ไหนครับ
ผมเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยแล้วก็ไปเรียนต่อระดับปริญญาตรีที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็ไปเรียนต่อจบระดับปริญญาโทที่สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือเรียกว่านิด้าครับ
ทำงานเป็นหัวหน้าศูนย์ที่อยู่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติแห่งนี้มากี่ปีแล้วครับ
ผมเริ่มมาทำงานที่นี่ตั้งแต่ ปี 2548 ครับก่อนหน้านี้ผมทำงานอยู่ระดับบริหารของธนาคารรับผิดชอบเกี่ยวเรื่องการพัฒนาชนบทและการประสานงานทำงานร่วมกับต่างประเทศประเทศเบลเยียมในการน้อมนำเอาแนวคิดในหลวงรัชกาลที่ 9 ไปทำกับลูกค้า
ทำงานธนาคารก็ดูมั่นคงแล้ว ทำไมอาจารย์ถึงเลือกที่จะลาออกล่ะครับ
คือพูดง่ายๆว่าคนมักจะถามว่าทำไมผมถึงเงินเดือนก็ดีตำแหน่งก็ดีการงานก็มั่นคงทำไมเลือกที่มาใช้ชีวิตแบบนี้เวลาคนถามผมแบบนี้ผมก็จะถามกลับเสมอว่าถ้าเรามีประตูให้เลือก2ประตูนะประตูหนึ่งทำตามคนเขาสั่งคนอื่นสั่งเราทำตามนโยบายที่คนอื่นเขาสั่งเราประตูที่2คือเลือกที่จะทำตามใจตัวเราเอง ทุกคนก็จะตอบว่าจะเลือกประตูที่2คือเลือกจะทำตามใจที่เราอยากจะทำ ผมก็เหมือนคนทั่วไปคือ ผมอยากเลือกชีวิตที่ทำตามใจที่เราอยากจะทำ
แสดงว่างานที่เคยทำมีความกดดันสูงใช่ไหมครับ
คือพูดง่ายๆว่าสมัยก่อนเนี่ยการทำงานธนาคารผมว่ากดดันแล้วนะ ก็ยัง กดดันไม่มาก ทีนี้เราจะเห็นว่าพนักงานธนาคารเนี่ยเวลาผมไปติดต่อนะผมเป็นคนโบราณนะผมไม่ใช้บัตรเครดิตอะไรงั้นเวลาผมต้องไปถอนเงินฝากเงินด้วยเงินสดที่เคาน์เตอร์เสมอเดือนนึงเดี๋ยวจะเปลี่ยนหน้าเดือนนึงจะเปลี่ยนหน้าเลย เพราะ เดี๋ยวนี้เขามีเป้าหมายเยอะคุณต้องหาเงินฝากให้ได้นะพนักงานคุณต้องหายอดบัตรเครดิตคุณต้องหาประกันนะคือมันบีบไปหมดเป้าหมายอ่ะทำไมเงินฝากไม่ได้ทำไมไปเร่งรัดลูกหนี้ไม่ได้ทำไมหาประกันไม่ได้ทำไมทำยอดบัตรเครดิตไม่ได้คือพูดง่ายๆว่างานมันเครียด
ตอนนั้นคิดไหมครับว่าลาออกแล้วจะไปทำอะไร
อ๋อจริงๆผมวางแผนที่ลาออกมาล่วงหน้า10 ปีเต็มๆนะ ผมวางแผนจะออกจากธนาคารตั้งแต่ปี 2539 แล้ว ผมก็เริ่มสะสม โดยเลือกที่จะเดินตามแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่ 9 เพราะเราพบว่าเป็นแนวทางที่ไม่ไปรังแกใครเลย ธรรมชาติก็เคารพเขานะคนก็เคารพเขาให้น้ำใจต่อเขาไงผมว่าแนวทางนี้เป็นแนวทางที่ผมเลือกที่จะเดินไงงั้นต้องตั้งแต่ปี 2539 ผมถึงเริ่มศึกษาแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่ 9 อย่างจริงจังมาตลอดผมก็คิดเสมอว่าถ้าผมพร้อม ที่จะ มาเผชิญใช้ชีวิตโดยลำพังได้โดยไม่ติดยึดกับเรื่องอำนาจวาสนาและเงินทองเนี่ยผมก็จะลาออกผมเริ่มต้นศึกษาแนวคิดในหลวงแต่ปี 2539 แล้วก็มาพร้อม ที่จะลาออกปี 2548 ครับ
แนวคิดที่อาจารย์ศึกษาคือเรื่องอะไรบ้างครับ
คือพูดง่ายๆว่าในหลวงอะ รัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านรับสั่งเกี่ยวเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะพระองค์ท่านบอกว่า เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันเปรียบเหมือนโครงสร้างบ้านโครงสร้างบ้านเนี่ยมันจะเข้มแข็งอยู่ที่เสาเข็มพระองค์ท่านบอกอย่างน้อยชีวิตเราต้องมีเสาเข็ม4ต้นนะ ต้นแรกคือพออยู่ ชีวิตเรามันต้องพอดีพอดีนะ ไม่เห่อเหิมไม่ไปหาอะไรเกินกำลังเกินตัว รู้จักพอถ้าเราอยากมีบ้านเราก็ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ไม่กี่ปีก็สามารถมีต้นไม้มาสร้างบ้านเดี๋ยวนี้ก็มีเรื่องการทำบ้านดินเราไปศึกษาทำบ้านดินใช้เงินไม่กี่หมื่นบาทก็สร้างบ้านดินได้แล้วอันนี้เสาเข็มต้นนี้มันก็มั่นคงเสาเข็มต้นที่2พระองค์ท่านบอกเสาเข็มคือพอกินถ้าผมเป็นจบนิติศาสตร์ ผมก็ยังมาเรียนรู้ว่าง่ายนิดเดียวถ้าเราทำตามแนวคิดพระองค์ท่าน ถ้าไม่คิดจะปลูกอะไรเลยอย่างน้อยเรียนรู้ที่จะกินอะไรให้สุขภาพแข็งแรงนี่เสาเข็มต้นที่2เสาเข็มต้นที่3เรื่องพอใช้ ทุกวันนี้ที่เราพยายามจะ หาเงินเพราะว่าส่วนหนึ่งของมันแพง เราก็พยายามศึกษาทำเอง ทำสบู่ก้อนสบู่เหลวโลชั่นอะไรต่างๆทำยากินเองยังได้เรื่องสมุนไพรมันก็ใช้จ่ายเงินน้อยเมื่อเสาเข็มพออยู่พอกินพอใช้มั่นคงต้นที่4มาเองชีวิตเราก็ร่มเย็นใช่ไหม เราก็ไม่ล้อมลุ่มที่จะไปต้องหาเงินมาทำให้ชีวิตเราอยู่ได้ผมก็ศึกษาเนี่ยพออยู่พอกินพอใช้และพอร่มเย็น พอพร้อมผมก็ออก ครับเพราะเงินมันก็ไม่ใช่เป็นตัวตัดสินชีวิตผมอีกต่อไปแล้วไง
สรุปว่าตอนที่ลาออกนั้นอาจารย์อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ51ตอนมาอยู่ที่เนี่ย สาเหตุที่ลาออกเพราะว่าในปีนั้นเองเนี่ยธนาคารเขามีนโยบายให้ early เนี่ยมันจะมีเงินพิเศษให้ด้วยไหมเราจ้องที่จะลาออกอยู่แล้วคือจังหวะมันมาพอดีก็คือเขามีโครงการ early ก่อนกำหนดไง เราก็ได้ช่องเลยคือเรากะลาออกอยู่แล้วแล้วเราลาออกแล้วแถมได้มีเงินพิเศษได้ด้วยก็เอาเลยครับ เห็นนโยบายว่าเขาอยาก early เราก็ เกษียณก่อนอายุเราก็ปังออกเลยครับ
ถึงตอนนี้เราก็ได้รู้กันแล้วนะครับว่าความเรียบง่ายของอาจารย์ปัญญาปุลิเวคินก็คือการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเอง นี่เป็นเพียงจุดเปลี่ยนที่นำไปสู่การเริ่มต้นชีวิตใหม่เท่านั้นนะครับแล้วอะไรที่พาให้อาจารย์มาทำงานที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติและงานของอาจารย์ปัญญาในศูนย์แห่งนี้คืออะไร รอฟังคำตอบกันได้ในช่วงหน้าครับ กลับสู่ช่วงที่2ของรายการคนเปลี่ยนโลกกันแล้วนะครับ หลังจากที่ช่วงแรกเราทราบถึงเรื่องราวชีวิตและจุดเปลี่ยนในชีวิตของอาจารย์ปัญญาปุลิเวคินไปแล้วตอนนี้คุณผู้ชมคงอยากจะรู้แล้วว่าจากอดีตผู้จัดการธนาคารพลิกผันมาเป็นหัวหน้าศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติได้อย่างไรเราไปฟังคำตอบจากอาจารย์กันต่อเลยครับ ก่อนอื่นคงต้องถามก่อนว่าตอนที่ลาออกจากธนาคารคนในครอบครัวของอาจารย์ว่ายังไงบ้างครับ
คือผมโชคดีไงผมเกิดมาในครอบครัวที่พ่อผมจนแม่ผมจนนะ แต่ข้อดีคือ พ่อแม่เนี่ยบอกว่า เรียนจบแล้วเนี่ยขอให้เป็นคนดีนะ เรียนจบแล้วขอเป็นดีที่สำคัญก็คือถ้ามีโอกาสช่วยเหลือคนอื่นก็ช่วยเหลือคนอื่นพ่อแม่ไม่เคยกดดันว่าผมเนี่ยจะต้องเป็นใหญ่เป็นโตผมต้องร่ำรวยไงนี่เป็นลักษณะโตมาของครอบครัวผม
แล้วอาจารย์มาทำงานอาสาดูแลที่ดินของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติแห่งนี้ได้ยังไงครับ
จริงๆผมบอกแล้วตั้งแต่ปี2539เนี่ยผมก็เริ่มศึกษาว่าชีวิตผมอะผมอยากเลิกเดินทางเส้นทางที่ในหลวงทรงเป็นแบบอย่างไว้ไงผมก็ตะเวนไปดูงานเศรษฐกิจพอเพียงไปดูงานคนที่เขาน้อมนำเอาแนวคิดของในหลวงพระองค์ท่านไปใช้ไงผมก็รู้จักคนกลุ่มนี้เยอะพอผมลาออกเสร็จ คณะกรรมการเนี่ยของศูนย์ผู้รักธรรมชาติเนี่ยเขารู้จักผมมาก่อนแล้วไงในแวดวงเศรษฐกิจพอเพียงพอเขารู้ว่าผมลาออกเขาว่าพี่ได้ยินข่าวว่าพี่ลาออกจากธกส.แล้วเลยพี่ได้งานทำยังบอกยังไม่ได้งานทำเลยงั้นพี่ก็มาช่วยพวกเราที่นี่ดีกว่าเพราะที่นี่มันเป็นที่ดินพระเจ้าอยู่หัวเพราะพี่ก็ศึกษาแนวคิดพระเจ้าอยู่หัวมาต้อง10 ปีแล้วนี่
คนที่ชวนอาจารย์มาทำงานที่นี่คือใครครับ
คือสองคน คนหนึ่งคืออาจารย์ยักษ์หรืออาจารย์วิวัฒน์สัญญกำธร คนที่สองก็คือคุณวิศรลักษณ์พันธ์ คุณวิศรลักษณ์พันธ์เนี่ย เขาเป็น ตัวแทนของสมาคมนักเรียนเก่าวิชาวุฒิวิไลซึ่งเขาเป็นเจ้าภาพในการมาพัฒนาที่ดินผืนนี้ให้ในหลวงเพราะที่ดินผืนนี้เป็นที่ดินของในหลวงที่ในหลวงพระองค์ท่านใช้ทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อไว้ แล้วก็สมาคมนักเรียนเก่าวิชาวุฒิวิไลเนี่ยเขาก็อาสาที่จะมาเป็นเจ้าภาพพัฒนาที่ดินผืนนี้จากทุ่งนาจะทำเป็นป่าให้ได้ตามที่ในหลวงพระองค์ท่านมีดำริไว้ ส่วนอาจารย์ยักษ์หรืออาจารย์วิวัฒน์แสงธรเนี่ยคุณวิศรลักษณ์พันธ์เนี่ยเขาทราบว่าอาจารย์ยักษ์เนี่ยเคยตามเสด็จพระเจ้าอยู่หัวแม่นเกี่ยวกับเรื่องแนวคิดพระเจ้าอยู่หัวเรื่องการปรับพื้นที่เนี่ยคุณวิศรลักษณ์พันธ์เขาจึงไปชวนอาจารย์ยักษ์มาช่วยพัฒนาที่ดินผืนนี้ ทั้งสองคนเนี่ยเขารู้จักผมมาก่อน ในแวดวงเศรษฐกิจพอเพียงเขาก็เลย ชวนกันมา อาจารย์ยักษ์ก็บอกเฮ้ยปัญญาได้ยินเหรอว่าคุณลาออกจากธนาคารแล้วเหรอคุณวิศรก็บอกพี่ ปัญญาได้ยินข่าวว่าพี่ลาออกจากธนาคารแล้วเหรอทั้งสองคนเขาก็โทรมาชวนกัน
แต่ก่อนพื้นที่นี้มีสภาพเป็นยังไงบ้างครับ
เนื่องจากที่ดินผืนนี้ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9พระองค์ท่านเนี่ยใช้ทัพหลวงคือไว้เป็นทุ่งนาร้างตอนผมมาเนี่ยเขาเริ่มเอาหินจากการระเบิดภูเขาสร้างเขื่อนขุนด่านปราการชลมาปรับพื้นที่ตอนผมมาที่นี่จึงไม่มีต้นไม้เลยเพราะดินกำลังถูกปรับใหม่
เมื่อเข้ามาทำงานดูแลที่ดินผืนนี้เป้าหมายของอาจารย์คืออะไรครับ
ไม่ใช่เป้าหมายของผมเราเรียกว่าเป็น ฝันของในหลวงรัชกาลที่9พระองค์ท่านเข้ามาในพื้นที่นั้นปี2519นะ มาดูเตรียมดูพื้นที่การสร้างเขื่อน พระองค์ท่านรับสั่งมาตั้งแต่ปี2519นะว่าคอยดูนะในอนาคตเขาจะทำแถวเนี้ยเป็นแหล่งท่องเที่ยว มันกันดารนะพระองค์ท่านต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์มาคิดดูครับแต่พระองค์ท่านสายพระเนตรยาวไกลบอกว่าคอยดูนะในอนาคตเขาจะพัฒนาแถวนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะแถวนี้มีป่าเขามีน้ำตกมาก ความเจริญเข้ามาเราเป็นห่วงว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อสภาพสิ่งแวดล้อม ช่วยไปหาซื้อที่ดินให้เราสักผืนหนึ่งเราอยากมีที่ดินสักผืนหนึ่งเพื่อเป็นที่ดินที่แสดงแนวคิดของเราเรื่องความสำคัญของธรรมชาติ แต่อย่าไปเอาที่ดินดีๆของชาวบ้านมาโดยเด็ดขาด งั้นที่ดินผืนนี้ตอนที่พระองค์ท่านซื้อไว้จึงเป็นทุ่งนาร้างและพระองค์ท่านที่อยากทำใช้ที่ดินผืนนี้ให้เป็นแสดงแนวคิดพระองค์ท่านเรื่องความสำคัญของดินของน้ำของป่าไง
ตอนเริ่มต้นมีคนงานรุ่นบุกเบิกทำงานร่วมกับอาจารย์เยอะไหมครับ
คนงานที่เขาทำงานอยู่เดิมที่นี่คือคนงานนี่ก็เป็นคนงานต่อเนื่องมาจากคนงานก่อสร้าง และบางส่วนเนี่ยเมื่อเราสร้างเป็นศูนย์พิรักษ์เมื่อผมมาผมจึงรับคนงานบางส่วนเนี่ยยังคงเป็นคนงานที่นี่ต่อเนื่องไงตอนผมเข้ามาเมื่อปี2018อ่ะ มีอยู่13คนจาก13คนเนี่ยปัจจุบันเหลืออยู่6ครับ
เรามาฟังเรื่องราวจากปากของคนงานยุคบุกเบิกรุ่นแรกๆที่ได้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเพื่อปรับปรุงพัฒนาศูนย์ภูมิรักษ์แห่งนี้ร่วมกันกับอาจารย์ปัญญากันสักนิดนะครับเพื่อที่จะได้เห็นภาพของการทำงานในยุคแรกๆได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ที่ดินเนี่ยรู้สึกว่าจะแห้งแตกระแหงเลยพออาจารย์มาแกก็จะทำยังไงเนาะแกก็สั่งฟางมาให้ห่มฟางนะคะให้คนงานนี่ห่มฟางระดมห่มฟางเลย
แล้วอาจารย์ปัญญาล่ะครับท่านทำอะไรบ้าง
แกก็ทำด้วยกัน <laughs> พอตอนหลังมาแกห่มฟางแล้วก็บอกจะปลูกผักแกปลูกผักต้องทำอย่างนี้นะขุดอย่างนี้นะ มันใช้จอบไม่ได้นะคะต้องใช้อีเตอร์แกก็จับอีเตอร์เนี่ยขุดด้วยกันกับคนงานเลย เราก็ไม่กล้าหยุดใช่ไหมล่ะ5 โมงแล้วแกไม่หยุดก็ไม่หยุดก็ทำอยู่ด้วยกันกับแก
พอทำการห่มฟางแบบนั้นแล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นยังไงบ้างครับ
ตอนแรกไม่มีน้ำชลประทานนะคะน้ำในบ่อเรานี้ได้อาทิตย์หนึ่งก็หมดแล้วทีนี้อาจารย์ก็ขอน้ำชลประทานมาแล้วก็มาห่มฟางบอกว่าจะทำยังไงต้องรดน้อยๆมันจะได้ชุ่มชื้นไว้นานๆอย่างเงี้ยค่ะปลูกผักได้
นอกจากอาจารย์ปัญญาจะสอนให้ห่มฟางปลูกพืชแล้วท่านทำอะไรอีกบ้างครับ
แกทำทุกอย่างอะ ล้างส้วมก็ยังล้างเลย ล้างห้องน้ำล้างอะไรแกหิ้วแกไม่ใช่แกไม่จะไม่ใส่พวกใช้สายยางนะคะแกจะใช้บัวรด
พี่ติ๋มได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการทำงานร่วมกับอาจารย์ครับ
ก็สอนพวกปลูกผักแล้วก็สอนพวกนี้แหละค่ะพวกทำ น้ำยาล้างจานพวกนี้พวกสบู่แชมพู 100% แกหามาตอนแรกเลยแชมพู 100% แกเป็นคนสอนเลย
สิ่งที่อาจารย์ปลูกฝังให้กับคนงานทุกคนเสมอคือเรื่องอะไรครับ
บอกให้พวกซื่อสัตย์ ค่ะอันนี้อันแรกเลยแกเป็นคนซื่อสัตย์แล้วก็ให้รักคนแถวบ้าน ให้เอาคนแถวบ้านเป็นรั้วบ้านรั้วแกไม่มีนะคะ แกเอาคนแถวบ้านเป็นรั้วบอกให้เป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนดีอย่างเงี้ยแกว่า แล้วก็แกก็พูดแต่เรื่องเรารักในหลวงเนี่ยแกให้รักในหลวงมากๆ
นั่นก็คือความรู้สึกและประสบการณ์ตรงของคนที่ได้ทำงานพัฒนาผืนดินแห่งนี้ตั้งแต่ยุคบุกเบิกจากทุ่งนาร้าง จนกลายเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดอีกแห่งหนึ่งในวันนี้ซึ่งตอนนี้อาจารย์ปัญญาก็พร้อมแล้วล่ะครับที่จะพาเราเดินชมพืชพันธุ์ต่างๆภายในศูนย์แบบใกล้ชิดถ้าอย่างนั้นเราตามอาจารย์ไปด้วยกันเลยครับ
เดี๋ยวเราจะพาเข้าพื้นที่ที่เรียกว่าพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตนะครับ ให้ตั้งของเกตว่า11 ปีที่แล้วเนี่ยที่นี่เป็นทุ่งนาร้างเอาหินจาก การระเบิดภูเขาสร้างเขื่อนขุนด่านปราการชนมาถมเนาะ จะเห็นว่าผ่านไป11 ปีเดี๋ยวดูว่าจากทุ่งนาร้างไม่มีต้นไม้สักต้นเนี่ยปัจจุบันผมปลูกต้นไม้ไป350 กว่าชนิด 4,000 กว่าต้นเดี๋ยวมาดูนะครับแค่11 ปีครับเชิญครับ จะปลูกต้นไม้เนี่ยที่เนี่ยต้นไม้เนี่ยจะมาได้หลากหลายวิธีวิธีหนึ่งคือผมปลูก บางวิธีนะผมไม่ได้ปลูกเช่นเงี้ยอบเชยเนี่ยผมก็ไม่ได้ปลูก อันนี้มาจากเม็ดอบเชยนะเป็นเม็ดเล็ก เวลาลมพัดเนี่ยเม็ดอบเชยก็จะปลิวมาต้นแม่อยู่ไกลมากนะครับเนี่ย เม็ดอบเชยก็จะปลิวมาตามลมตกที่ไหนมันก็ขึ้นอันนี้นะผมก็ไม่ได้ปลูกแต่ว่า ลมพามา ใช่ไหมครับ นี่เห็นไหมในพื้นที่เนี่ยมันมีต้นไม้ 4,000 กว่าต้นอย่างต้นเนี้ยยมหินเป็นไม้ประจำจังหวัดแพร่นี่เรามาปลูกไว้ ตอนเมื่ออายุเขาได้ปีกว่าๆเองเนี่ยอายุ 13 ปีโตขนาดนี้ถือว่าเนื้อแข็งมากนะครับชื่อบอกแล้วยมหินเป็นไม้เนื้อแข็งมากถ้าเรามาแปรรูปเนี่ยต้นเนี้ยจะมีมูลค่าเป็นแสนนะครับถ้ามาทำเฟอร์นิเจอร์ในต้นไม้ต้นเดียวนะเรามาแปรรูปมันได้มูลค่าเป็นแสนนี่เป็นความมั่นคงนะของเกษตรกร เกษตรกรเนี่ยถ้ามีที่ดินก็ปลูกไม้ทิ้งๆไว้เดี๋ยวเทวดาก็เลี้ยง10 ปีมันก็มาแปรรูปได้เป็นแสนนะเป็นความมั่นคงนะเราไม่ต้องดูแลอะไรเลยธรรมชาติเลี้ยงเขาเองเนี่ยอันนี้นัยยะเนี่ยเราบอกเกษตรกรว่าถ้าคุณจะทำนู่นทำนี่คุณต้องลงทุนไงคุณขายไม่ออกคุณก็ขาดทุนแต่คุณมีที่ดินคุณปลูกไม้ป่าไปเลยเทวดาเลี้ยงอย่างเดียว10 ปีคุณเนี่ย คุณมีมรดกให้ลูกต้นละแสนน่ะ คุณมี10 ต้นเท่าไหร่อ่ะ แล้วถ้าคุณมีความรู้เรื่องแปรรูปคุณมาทำเป็นโต๊ะทำเป็นเก้าอี้อะไรเงี้ยมันมูลค่ามันจะมหาศาลไงครับ บางอย่างเนี่ยเราก็ไม่ต้อง ใช้ยานะไอ้เนี่ยต้นชื่อต้นภาษาสมุนไพรเนี่ยเรียกว่าโปร่งฟ้า แต่ชาวบ้านไม่เรียกว่าโปร่งฟ้า สรรพคุณคือแก้ไอ แก้เจ็บคอ ต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องซื้อลูกอม ธรรมชาติด้วยเนี่ย ได้กลิ่นไหมเนี่ยทางผู้ชมได้กลิ่นไหมครับเสียเปรียบผมได้กลิ่นไม่พอผมได้ดอด้วย แต่เขาไม่ได้ไปทำหรอกแต่มันดันเหมือนนะธรรมชาติอะ จุดนี้เราจะเรียกว่าการทำดินที่ดีเนี่ยและการที่9พระองค์ท่านทรงสอนเราว่าการทำดินที่ดีก่อนอื่นจะได้ไปปอกเปลือกเปลือยดินให้ห่มดินเราก็จะห่มดินให้เห็นนะครับแค่เอาเศษหญ้าเศษฟางเศษใบไม้มาห่มไว้แค่นี้ดินก็จะดีแล้วเพราะมันจะเกิดจุลินทรีย์เกิดสัตว์หน้าดินไส้เดือนกิ้งกือเก็บความชื้นป้องกันการระเหยแล้วก็ยัง พอมันเศษที่เราห่มเนี่ยพอเน่าเปื่อยมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยแค่นี้ดินก็จะดีแล้วอย่าปอกเปลือกเปลือยดินให้ห่มดิน เราจะเห็นว่าที่เนี่ยเดิมเนี่ยเป็นทุ่งนา การออกแบบให้น้ำกระจายทั่วพื้นที่นี่ว่าคลองเนี่ยเดิมมันเป็นทุ่งนาใช่ไหมฮะเราแค่เอาหินมาถมและทุ่งนาเดิมมันก็จะเป็น น้ำกลายเป็นคลองก็จะกระจายความชุ่มชื้นไอ้นี่เราเรียกว่าเป็นคลองไส้ไก่คลองไส้ไก่มีหลายรูปแบบเดี๋ยวให้ดูว่ารูปแบบแบบใหญ่รูปแบบแบบเล็กรูปแบบแบบขนาดกลางเป็นยังไงคือแล้วแต่คนจะเอาไปเลือกเหมาะสมที่เรียกว่าแล้วแต่พื้นที่เขาครับ
ที่อาจารย์ปัญญาพาเราเดินชมไปนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งภายในศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติเท่านั้นนะครับ หากคุณผู้ชมเข้ามาที่นี่ด้วยตัวเอง ก็จะเห็นภาพของการทำเกษตรตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 อย่างชัดเจน ซึ่งแนวทางนี้ได้ปรับเปลี่ยนสภาพของทุ่งนาร้างเต็มไปด้วยหิน ให้กลายเป็นป่าและดินที่สมบูรณ์เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ต่างๆ ให้เราเรียนรู้วิธีการ และนำองค์ความรู้เหล่านั้นไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเกิดผล ช่วงหน้ามีเรื่องน่าสนใจรออยู่ บอกได้คำเดียวว่าพลาดไม่ได้ครับ กลับเข้าสู่รายการคนเปลี่ยนโลกในช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ ช่วงที่ผ่านมาเราได้ฟังเรื่องราวชีวิตการทำงานของอาจารย์ปัญญาปุลิเวคินไปแล้วว่า กว่าที่จะปรับปรุงพัฒนาศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ ให้อุดมสมบูรณ์อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ก็เป็นไปได้ เพราะอาจารย์ทำงานทั้งหมดโดยยึดตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะครับ และตอนนี้เรากลับมาพูดคุยกับอาจารย์กันต่อครับว่า งานทั้งหมดที่อาจารย์ทำในศูนย์แห่งนี้มีอะไรบ้าง
คือเนื่องจากหน้าที่ของผมคือเป็นผู้อำนวยการศูนย์ที่นี่ไงเราก็เหมือนกับบริหารโดยภาพรวม ว่าที่นี่แนวคิดพระเจ้าอยู่หัวควรจะต้องทำอย่างนี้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 แต่ในเนื่องจากที่นี่มีสองบทบาทบทบาทแรกคือเปิดให้คนมาดูอันนี้แบบเช้าไปเย็นกลับ บทบาทที่สองก็คือเกี่ยวกับเรื่องเป็นศูนย์ฝึกหลักสูตรเศรษฐกิจพอเพียง หน้าที่บริหารของผมคือทำไงให้คนที่มาดูนะเขาเห็นแนวคิดของในหลวงให้ชัดเจน หน้าที่ที่สองก็คือบริหารจัดการเวลามีคนมาฝึกอบรมเนี่ยเราจะมีฐานงานฝึกทำปุ๋ยเรื่องห่มดินเรื่องการจัดการดินจัดการน้ำจัดการป่า และอีกส่วนหนึ่งคือหน้าที่ภายนอกของผมคือประสานงานในการขับเคลื่อน ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9
อาจารย์นำองค์ความรู้จากในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้และพัฒนาศูนย์นี้ยังไงบ้างครับ
คือเนื่องจากพอเราศึกษาแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่9มาแล้วไง พระอยู่หัวพระองค์ท่านรับสั่งว่าการทำดินที่ดีอย่าได้ไปปอกเปลือกเปื้อนดินให้ห่มดินคือผมศึกษามาก่อนแล้วถ้าคนไม่เคยศึกษามาก่อนอาจจะยากเพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นทุ่งนาร้างดินเปรี้ยวดินเป็นกรดจัด เอาหินมาถมแล้วก็ไม่มีน้ำเลยตอนผมมาอยู่น้ำก็จัดการเรื่องพวกคลองไส้ไก่เรื่องการจัดเก็บน้ำทำได้ยังไงการกระจายความชุ่มชื้นการทำฝายทำยังไง ป่าทำไมพระองค์ท่านเรียกว่าป่า3อย่างประโยชน์4อย่างอะไรเงี้ยพระอยู่หัวสอนไปหมดแล้วมันไม่เรื่องยากมันอยู่ที่ใจกับมันอยู่ที่ความรู้ความรู้เรามีแล้วจากในหลวงเราอาศัยความเพียรอย่างเดียวมันก็ไม่ยากใช่ไหมครับ
ใช้เวลากี่ปีครับกว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลง
ปีแรกมันก็เห็นผลแล้ว ถ้าเราจัดการได้ต้นไม้มันก็โตแล้ว2 ปีมันก็เป็นครึ้มแล้วผมอะต้นไม้มันก็โตเร็วเพราะบ้านเรามันมีแดดนะ แดดเนี่ยมันเป็นตัวทำให้ต้นไม้โตไวต้นไม้โตขนาดคนโอบไม่มิดแล้วกัน11 ปี
คนที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ที่นี่เขาได้อะไรกลับไปบ้างครับ
มาถึงที่นี่เราใช้หลักของในหลวงรัชกาลที่9ที่เรียกว่าให้เห็นตัวอย่างความสำเร็จ แต่ถ้าเป็นชาวบ้านอย่างผมผมเรียกว่าให้มันเห็นตำตา เราห่มดินให้เห็นเลย เขาจะเห็นว่าการห่มดินเป็นยังไงเขาเดินไปไหนเขาจะเห็นคลองไส้ไก่เขาเดินไปไหนเขาจะเห็นฝายเขาเดินไปไหนเขาจะเห็นน้ำเขาเดินไปไหนเขาจะเห็นป่าพออยู่ป่าพอกินป่าพอใช้ในหลวงเรียกว่าสร้างตัวอย่างสำเร็จผมฐานะเป็นชาวบ้านผมเรียกว่าเห็นตำตางั้นคนที่มาที่นี่แทบไม่ต้องอธิบายมันจะตำตา
คนเราพอเห็นตามตาอย่างที่อาจารย์ว่าก็จะเข้าใจเห็นด้วยและอยากทำตามในที่สุดใช่ไหมครับ
คือคนเนี่ยที่มันเห็นอะไรแล้วไม่ไปทำก็คือ โดยลักษณะนิสัยของคนน่ะ มันไม่อยากจะทำอยู่แล้ว อะไรก็ไม่พร้อมอะไรก็อ้างไม่มีเงินไม่มีแรงงานถืออ้างไปทั่วทำไงก็ได้คนมันไม่มีข้ออ้าง ทำให้มันง่ายไงแค่เอาใบไม้เอาเศษหญ้าเศษฟางมาห่มต้นไม้ก็โตก็เห็นตามตาว่าต้นไม้โตจริงนะแค่เนี้ย ก็มันง่ายไง การทำคลองไส้ไก่แค่เอาจอบเอาเสียมขุดเป็นร่องเล็กๆมันก็กระจายน้ำได้พื้นที่ก็หมดความแห้งแล้ง เขาก็เห็นกับตานะว่าไอ้ต้นยางนาตะเคียนทองชิงชันอะไรทั้งหลายแหละ มันโตจริงอ่ะ11 ปีโตขนาดคนโอบไม่มิดเนี่ยคือเห็นไง มันเขาก็เห็นว่ามันไม่ยากเว้ยเขาก็ทำได้ไม่เห็นต้องใช้เงินใช้ทองอะไรเลยอะไรเงี้ยคือทำให้มันง่ายไง คนมันก็อยากไปทำ
ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาดูงานเป็นคนกลุ่มไหนครับ
ที่นี่คนมันเข้ามาดูงานเราปีละ 40,000 มันก็เก็บข้อมูลในตลอด10 ปีมันก็เป็นเท่าๆกันหมดนะนั่น1 ใน 3 1 ใน 3มันจะเป็นภาคการศึกษาอีก1 ใน 3เป็นภาคเกษตรกรอีก1 ใน 3เป็นข้าราชการพวกนี้เราเรียกว่าเป็นตัวอย่างความสำเร็จพวกนี้จะไปทำแค่เขาเดินเดินดูเขาว่าง่ายแล้วยิ่งเขาอบรมฝึกปฏิบัติเขายิ่งพบว่ามันยิ่งง่ายเขาก็จะเป็นตัวอย่างไปทำส่วนราชการเขาก็ไปทำในส่วนงานเขาเกษตรกรก็ไปทำในชุมชนเขาโรงเรียนมหาวิทยาลัยดีนี่มีชมรมต่างๆมันก็ไปทำมันก็ง่ายไง มันไม่ต้องใช้เงินมากไงทำน้ำยาล้างจานสบู่ก้อนสบู่เหลว5 นาทีคนๆได้ละเสร็จละ ต้นไม้คุณมาผสมปุ๋ยผสมดินเลย ไม่ถึง10 นาที15 นาทีก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ยมันง่ายใช้เวลาน้อยไงคนมันไม่รู้พอไม่รู้มันคิดว่ายากมันก็ไม่อยากทำ
ฟังมาถึงตรงนี้คงต้องขอถามว่าหัวใจในการทำงานของอาจารย์คืออะไรครับ
หลักง่ายๆ2หลักที่ผมยึดถือคือเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างนะ คือจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆเป็นค่อยไปคนที่มีความทุกข์ทุกวันนี้คือมันอยากทำอะไรใหญ่ๆโตๆไงอยากทำทีเดียวใหญ่ๆมันค่อยๆทำจากสิ่งเล็กๆเล็กๆสะสมประสบการณ์ไปก่อน อีกหลักหนึ่งเนี่ยคนมักจะอ้างว่าไม่มีเงิน ไม่มีอ้างเลยไม่มีนู่นไม่มีนี่ ผมยังใช้หลัก ความขาดแคลนไม่เป็นปัญหา ถ้าเรามีปัญญาและความอดทน ก็มาที่เนี้ยก็ไม่มีเงินเดือนไม่มีค่าใช้จ่ายเลยมีปัญญาและความอดทนมีปัญญามีความรู้เขาอยู่เขาสอนเรื่องห่มดิน ก็ไปขอ ฟางที่เขาทิ้งตามนามา ก็เดินไปกอบมา ขี้งัวขี้ควายเขาทิ้งอยู่ตามถนนตามนาเราก็ไปโกยมาอย่างเงี้ยก็มาเป็นปุ๋ยไม่เห็นต้องใช้เงินเลยงั้นถ้าเราอ้างว่ายิ่งถ้าเราไม่มีความรู้เราก็ไม่รู้ทำดินให้ดีได้ยังไงในหลวงสอนมายังไง รู้แล้วไม่มีความอดทนเดินไปก็ เจอแดดก็ฝนตกก็ไม่เอามันจะสำเร็จได้ไงคนมันถึงต้องใช้เงินไงแดดมันก็ไม่เอาลำบากมันก็ไม่เอามันใช้เงินมันก็ยิ่งแย่ไปในชีวิตอ่ะก็ใช้ความรู้ก็ใช้ปัญญาและความทนแล้วถ้าอยากให้ชีวิตมั่นคงเนี่ยทำแบบนี้ที่ในหลวงสอนเอาวลอสเวเกนขาดทุนเงินกำไรบุญ คุณอยากให้คนอื่นมาช่วยคุณนะ คุณไปช่วยเขาก่อนคุณไปช่วยสัก100 คนเวลาคุณขัดสนคน100 คนก็มาช่วยคุณชีวิตมันจะเป็นหนักหนาอะไรตั้งหนาล่ะ
คนต้นแบบในชีวิตของอาจารย์คือใครครับ
ก็เริ่มต้นเกิดมาเราก็เห็นพ่อเห็นแม่ พ่อแม่จนแต่พ่อแม่ขยันนะ พ่อก็ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ แม่ก็เป็นแม่บ้านไปช่วยเขาทำครัวบ้านไหนมีงานก็ไปทำ ก็เห็นความอดทนความมีน้ำใจของพ่อแม่ แล้วพ่อแม่ก็สอนว่าโตขึ้นอย่าเป็นคนชั่วคนเลว ให้มีน้ำใจไปช่วยคนอื่นก็ต้นเห็นต้นแบบความเรียบง่ายของพ่อแม่ความขยันความมีน้ำใจนะ พอโตมาก็ไม่เห็นว่าต้นแบบของเราเนี่ย ในชีวิตของเราคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ใช่ปะพอเราผ่านการทำซ้ำๆเราก็พบว่าสิ่งที่หล่อหลอมพ่อแม่เราสิ่งที่หล่อหลอมพระเจ้าอยู่หัวไว้ได้ส่วนหนึ่งก็คือศาสนา พระเจ้าก็สอนในเรื่องไม่โลภมากรู้จักพอ ต้องมีรู้จักแบ่งปันเนี่ยไม่ทำผิดศีลเนี่ยแต่ชีวิตเราจนถึงบั้นปลายก็คือเราต้องยึดโยงศาสนาไว้ให้มั่น
พูดถึงคนเปลี่ยนโลกในมุมมองของอาจารย์ให้ฟังหน่อยสิครับ
จริงๆอะโลกมันอยู่ของเราปกตินั่นแหละ โลกอะ จะเปลี่ยนเรา ถ้าเราเข้าใจโลกโลกเขาอยู่มาอย่างเงี้ยธรรมชาติดินเขาดีนะเขาอุดมสมบูรณ์มาเป็นหมื่นๆล้านล้านปีดินก็ดีอยู่ มนุษย์มันก็ไปเปลี่ยนมันเอาเคมีไปใส่ แม่น้ำลำธารผมเกิดมาเนี่ยริมแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำมันเจ้าพระยาคูคลองมันใสแจ๋วนะ คนมันก็ไปเปลี่ยนมันแย่ลงอากาศเคยบริสุทธิ์คนมันเอาสารพิษไปโลกเขาอยู่มายังไงให้เขาอยู่อย่างนั้นอย่าได้บังอาจหาญกล้าไปเปลี่ยนเขาคุณแน่มาจากไหนคุณจะไปเปลี่ยนเหมือนน้ำท่วมอ่ะแน่ทำผนังสู้กับน้ำเป็นไง น้ำเขาไม่มีที่ไปเขาก็เล่นงานดินดีๆอยู่เมื่อก่อนปลูกอะไรก็งามเดี๋ยวนี้ปลูกอะไรก็ต้นไม้ก็ตายหมดก็คุณเอาเคมีไปใส่เขาเอายาฆ่าหญ้าไปใส่เขาดินก็เป็นกรดพอดินเป็นกรดต้นไม้มันก็ตายถ้าคุณเข้าใจเนี่ยโลกมันจะเปลี่ยนสันดานคุณเพราะคนมันโลภ มันจึงทำให้โลกเปลี่ยนไป แต่ถ้าคนไม่โลภ นอบน้อมไปศึกษาดินศึกษาน้ำศึกษาธรรมชาติ จิตคุณจะละเอียดและโลกมันจะเปลี่ยนคุณแต่คุณต้องเคารพโลกก่อน
เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่มีต่อคำว่าคนเปลี่ยนโลก ซึ่งแตกต่างไปจากที่เราเคยได้ยิน และพอฟังแล้วก็สะดุดจนต้องคิดตามจริงไหมครับ ผมพบว่าสิ่งหนึ่งที่จริงแท้และแน่นอนก็คือ ธรรมชาตินั้นยิ่งใหญ่ และในธรรมชาติก็มีทุกสิ่งทุกอย่างที่พร้อมสำหรับการดำรงชีวิตของมนุษย์อยู่อย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นอากาศ ดิน น้ำ แสงแดด ต้นไม้ พืชพันธุ์น้อยใหญ่ หากเราน้อมตัวลงทำความเข้าใจธรรมชาติด้วยความเคารพ เราจะรู้ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ และเมื่อเราตระหนักลึกลงไปในหัวใจว่า เรากับธรรมชาติเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เราก็จะไม่ทำร้ายหรือทำลายธรรมชาติ เพราะนั่นก็เท่ากับว่าเรากำลังทำร้ายตัวเรานั่นเองครับ กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ในรายการ คนเปลี่ยนโลกออกอากาศทุกวันจันทร์เวลา 20:20 น.ทางททบ 5 นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ